สำหรับข้อที่2นะคะก็คือ ฝึกมาโรงเรียนนะคะก็จะได้รายเรื่องของการ ฝึกที่จะทำให้ลูกเราหัดเป็นเด็กที่รู้จักช่วยเหลือตัวเองนะคะโดยกิจกรรมของที่โรงเรียนแซมก็เยอะแยะนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เขารู้จักหยิบนมนะคะจับช้อนส้อมทานอาหารเอง เสียบหลอดที่กล่องเองได้ตั้งแต่เริ่มต้นอะไรสิ่งเหล่านี้นะคะโรงเรียน ก็จะสามารถปูพื้นฐานนะคะให้เขาเป็นเด็กที่ทำอะไรด้วยตัวเองได้ก็จะเกิดเป็นเด็กมั่นใจในตัวเองนะคะแล้วก็มีความเชื่อมั่นว่าเขาทำได้มันก็จะเกิด self-esteem ในเรื่องของการที่มีเป็นเด็กที่มีความมั่นใจกล้าแสดงออกส่งเสริมในเรื่องสิ่งเหล่านี้ไปถึงอนาคตของเด็กนะคะแล้วก็มีความภาคภูมิใจที่เขาได้ทำอะไรได้ด้วยตัวเองโดยที่เราก็จะฝึกนะคะว่าเวลาดื่มนมน้องก็จะต้องรู้ว่านมอันไหนเป็นของตัวเองนะคะสามารถที่จะหยิบและจำรูปลักษณ์ของที่ตัวเองกินได้สม่ำเสมอนะคะแล้วก็สามารถที่จะไปทิ้งขยะนะคะฝึกความรู้จัก ความเป็นระเบียบเรียบร้อยไปในตัวนะคะแล้วก็น้องก็จะ ทานนมเองได้ช้อนส้อมหรือว่าทานอาหารเสร็จนะคะเราก็จะให้เด็กนะคะรู้จักเอาจานไปเก็บโดยการที่ว่าถ้าเด็กเล็กๆนะคะคุณครูก็จะบอกให้เขาเคลียร์แค่ช้อนแล้วก็ เขายังนั่งไฮแชร์แต่ถ้าเกิดเด็กที่โตแล้วเขาจะต้องไปเขี่ยอาหารแต่พยายามให้เขาทานอาหารให้หมดเราจะไม่ตักอาหาร ให้เยอะแต่เราให้เติมได้ตลอดหมายความว่า1เขาจะได้มีความรู้สึกว่าเด็กคนไหนที่ทานได้น้อยนะคะเขาก็จะรู้สึกว่าเขาทำสิ่งเหล่านี้สำเร็จนะคะมันเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งเลยนะคะส่วน เรื่องของการช่วยเหลือตัวเองแล้วต่างๆนะคะเราก็ยังมีการ พัฒนา สิ่งเหล่านี้ร่วมกับการทำกิจวัตรก็คือในเรื่องของ เรามีเรื่องของการอาบน้ำนะคะเด็กก็จะต้องเขาเรียกว่ารู้จักใส่ ชุดนอนนะคะที่โรงเรียนเราก็จะมีใส่ชุดนอนด้วยตัวเองติดกระดุมด้วยตัวเองสิ่งเหล่านี้ มันเป็นสื่อของการเรียนอย่างหนึ่งเลยนะคะว่าที่แซมของเรานะคะก็จะเป็นว่า ทำไมถึงต้องมีชุดนักเรียนชุดนอนให้คุณพ่อคุณแม่นะคะก็คือว่าฝึกให้เขาได้ดูแลตัวเองนะคะได้ช่วยเหลือตัวเองนะคะก็คือพอเขาช่วยเหลือตัวเองได้พอเขาโตระยะหนึ่งเขาอาจจะเห็นเพื่อนทำไม่ได้นะคะก็ฝึกเป็นเด็กมีน้ำใจนะคะไปช่วยเพื่อนหรือไปช่วย น้องคนที่เข้ามาหลังจากที่เหมือนกับเขารู้ศักยภาพตัวเองไปด้วยในตัวถูกไหมคะแล้วเขาก็ยังรู้ว่า เขาสามารถที่จะแชร์ ช่วยเหลือมีน้ำใจคนอื่นต่อ สิ่งเหล่านี้มันจะได้ความภาคภูมิใจให้กับเขาเช่นกัน อันนี้ก็เป็นการสร้างสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ค่อยๆสะสมโดยเป็นรากฝังลึกที่ทำให้กลายเป็นบุคลิกภาพหรือนิสัยของเด็กคนหนึ่ง ขึ้นมานะคะ ข้อสุดท้ายก็คือการให้เขารู้สึกอย่างที่คุณหม่ำบอกก็คือเขาเริ่มมีน้ำใจนะคะ เขาก็จะรู้สึก อยากช่วยนะคะ อยากดูแลคนอื่นในอนาคตดังนั้นเราอาจจะไม่ต้องไปโอ๊ยทำไมไม่รู้จักช่วยเหลือคนอื่น ไม่รู้จักกตัญญูเลยทำไม ไม่มีน้ำใจ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ มันถูกสอนนะคะ ถูกปูพื้นฐานในสภาพแวดล้อมที่เขาอยู่ ฉะนั้นแซมเราได้จัดสภาพแวดล้อมนะคะ เพื่อให้ลูกของเราเป็นเด็ก ที่ จะได้มีนิสัยที่เป็นเด็กที่มีเอื้อเฟื้อหรือว่าช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วย3อย่างที่ว่ามานะคะ มันก็จะไปส่งผลถึง รากฐานในเรื่องของการที่เขาจะเติบโตใช่ไหมคะ กลายเป็นเด็กคนหนึ่งที่มีบุคลิกภาพ ที่ดีน่ารักของสังคมต่อไปนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมคะ ที่เราบอกว่ามีอะไรจะมาบอกใช่ไหมคะ ข่าวดีนะคะของเราก็คือเรามีโปรเจกต์ใหม่นะคะของแซมอินเตอร์สำหรับน้องๆที่อายุ 7 ปี 6 ปีนะคะ ที่จะยังอยู่เรียนกับแซมอินเตอร์อยู่นะคะ เราชื่อว่าโครงการ Home School Inter สู่ World Class นะคะ ซึ่งเรากำลังจะบอกว่าวันนี้เราเริ่มเปิด Open ทางด้านการศึกษามุมมองของคุณพ่อคุณแม่มากขึ้นนะคะสำหรับมุมมองเรื่องโอกาสทางการศึกษาก็เป็นวิธีการที่เราจะเลือกรูปแบบให้กับการเรียนรู้ของลูกแนวใหม่ ฉะนั้นแนวใหม่ที่ว่าก็คือ Home School ของแซมนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการสร้างพื้นฐานการเรียนรู้ที่ Gen Alpha นะคะ Gen Alpha ก็คือ Gen ที่ ในโลกของอนาคตที่กำลังเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ เราอาจจะมาเลือกวิธีการเรียนแบบ โปรเจกต์ Home School เพื่อที่จะเลือกเอาวิชาที่เป็นประโยชน์ในอนาคตสำหรับตอบโจทย์ของการใช้ พื้นฐานของการมีการศึกษาทางด้านเทคโนโลยี ในอนาคตของลูกเรานะคะ อันนี้ก็ฝากติดตามไว้เพราะว่ามันยังเป็นสิ่งที่เราจะมาให้ความรู้ว่ามันคืออะไรนะไอ้ Home School ก็ติดตามต่อไปสัปดาห์ละนิดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องพูดคำว่าสวัสดีค่ะ และบ๊ายบาย เจอกันอีกสัปดาห์หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ